เอาแล้วไงครับ มีการแนะนำให้เก็บภาษีกำไรหุ้น เรื่องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเอาข่าวมาเล่าให้ฟังครับ คือมันก็เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานี่แหละเหล่านักลงทุนนะครับ ก็คือสภาพัฒน์เนี่ยนะครับ เขาเล็งเห็นว่า มันมีช่องว่างมากเกินไปอะระหว่างคนจนแล้วก็คนรวย อารมณ์ก็แบบเอาข้อมูลมาให้ดู ว่าคนรวยเขารวยยังไงแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคนแบบ 10% ครองรายได้ประมาณ 35% อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเอาข้อมูลมาให้ดู จากนั้นครับก็เลยแนะนำนะครับ มีการส่งเรื่องแนะนำว่าควรที่จะทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำ ไอ้ทางสังคมตรงนี้ลดลง ซึ่งบอก แม่งเป็นไปได้ยากมาก ก็เลยเสนอมาประมาณ 5 ข้อครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการให้เก็บภาษีกำไรหุ้นครับ หรือว่า capital gain tax นั่นเอง คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไอ้ capital gain tax เนี่ยมันไม่ได้มารอบแรกครับ มันมีแนวคิดพวกนี้มาเรื่อยๆนะครับ ก็มีการส่งเรื่องมาเรื่อยๆ แต่สุดท้ายมันก็ตกไปอะฮะมันไม่ผ่าน คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่านักลงทุนเนี่ยนะครับ มันก็ประดุจหนึ่งเป็นบุคคลที่เสียภาษีอยู่แล้วนะ เราเข้าไปซื้อหุ้นนะครับ ฐานะของเราคืออะไร ฐานะของเราคือเจ้าของกิจการ ไอ้คำว่าเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับ พอ มันวนลูปกิจการใช่ไหม เกิดรายได้ นะครับ รายได้ก็ต้องหักค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่ หนึ่งในนั้นคือการหักภาษีเงินได้อยู่แล้วนะครับ เราเสียแท็กอยู่แล้วนะ เวลาที่เราได้เงินปันผลมาเนี่ยนะครับ ก่อนที่มันจะกลายเป็นเงินปันผลเนี่ยนะครับ มันจะต้องเสียภาษีอยู่แล้ว ช่วงหนึ่งอาจจะเป็นเรท 20% 30% 40% แล้วแต่ตัวกิจการ แต่เสียแน่นอนครับ คนที่ได้เงินปันผล ก่อนที่จะเงินปันผลจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ย เราก็ยังเสียภาษีหักณที่จ่ายอีก 10% นะ ก็คือคนที่ถือหุ้นเนี่ยยังไงแม่งก็เสียภาษีอยู่แล้ว แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ เวลาซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ ทั้งซื้อแล้วก็ทั้งขายเนี่ย เราโดนแวตอีกนะ เราโดนแวต 7% ซึ่งเราเสียอยู่แล้วไง ทุกครั้งที่มีการซื้อหุ้นหรือทุกครั้งที่มีการขายหุ้นออกไปเนี่ย เราจะโดนแวต 7% ของค่าธรรมเนียมที่โบรกเกอร์เรียกเก็บจากเรา สมมุติว่าเราเสียค่าธรรมเนียม100เนี่ย มันไม่ใช่เป็นค่าธรรมเนียมแบบเราเสียแค่100เดียวนะ เราเสีย107 บาทนะครับ แทนที่เราจะเสียแค่ค่าธรรมเนียมเฉยๆใช่ไหม เราต้องเสียแวตอีก7 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย เรานักลงทุนเนี่ยเสียหลายเด้งเหลือเกินนะฮะ คือ1เนี่ยเสียแวต 2เสียแท็กอยู่แล้วนะครับ ภาษีเงินได้ แล้วก็3ยังเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายอีก คือเราโดนแบบหลายเด้งแล้ว แล้วยังต้องมาเสียไอ้ตัว capital gain tax ซึ่งผมว่ามันโคตรไม่แฟร์และมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับ ถ้าเกิดจะเอาอย่างนั้นจริงๆนะ ผมว่าเขาต้องเตรียมแผนช่วยเหลือสำหรับคนที่ติดดอยด้วยโอเคป่ะ ใครที่ติดดอยหุ้นหรือว่าใครที่แบบ ขาดทุนจากหุ้นเนี่ยควรที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีอย่างเงี้ยโอเคป่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่เล่นหุ้นแล้วได้กำไรเนี่ยมันยากกว่าการเล่นหุ้นแล้วให้ขาดทุนไงมันจะมีคำพูดที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะมีพอร์ตสัก10ล้านไหม ใครอยากมีพอร์ต10ล้านมันก็เริ่มต้นจากการเล่นหุ้นสัก20ล้านเด็ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวมันก็เหลือ10ล้านเองเงี้ยใช่ไหมครับการเล่นหุ้น แล้วให้ขาดทุน 50% เนี่ยสมมติว่าคุณเล่นหุ้นใช่ไหมแล้วคุณขาดทุน 50% สมมติมี100อ่ะแล้วคุณเหลือ50บาท ใช่ไหม นั่นคือการขาดทุน 50% ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเอาเงิน50บาทเนี่ยไปเทรดเพื่อให้ได้เงินคืนอ่ะ คุณต้องให้ได้กำไรเท่าไหร่ มันไม่ใช่แบบบวก 50% นะคุณต้องบวกคืนตั้ง 100% น่ะ คุณถึงจะได้กำไรการเล่นหุ้นให้ได้กำไรมันยากกว่านะครับยากกว่าที่จะขาดทุนแล้วยังมาโดนแบบ capital gain tax อีกผมว่า คงไม่ไหวมั้งนะครับ ตัวนี้มันยังไม่ได้ผ่านนะแล้วมันก็คงคิดว่าไม่ผ่านมันมีมาหลายรอบแล้วแล้วคิดว่าไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดมันมีขึ้นจริงๆอ่ะสมมตินะมันมีขึ้นจริงๆพวกเรามีความเห็นยังไงบ้างนะฮะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย มันมีประเด็นมันน่าสนใจนะถ้าเกิดมันมีจริงๆผมว่าคนคงไม่เทรดอ่ะ รายย่อยแม่งคงหายหมด <laughs> รายย่อยในตลาดก็คงหายหมดนะครับ คนก็คงเทรดหุ้นลดลงสภาพคล่องก็คงลดลงไอ้สิ่งที่เซตแบบพยายามสร้างมาพยายามที่จะหาลูกค้าโบรกเกอร์ที่แบบ ขวนขวายหาลูกค้าก็คงแบบเสียเปล่า อันนี้ความคิดเห็นของผมแล้วกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับหรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย โย